ฮ่องกง เมืองท่าการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญ ศูนย์กลางการเงินและธุรกิจแห่งใหญ่ของโลก เมืองแห่งตึกสูงระฟ้า ความหรูหราทันสมัย แหล่งท่องเที่ยวและช้อปปิ้งยอดนิยม สุดแท้แต่ผู้คนจะนิยามฮ่องกงตามความรับรู้และความเข้าใจของตนเองวันนี้เราจะพาไปดูอีกมุมของฮ่องกง เป็นมุมที่ถูกหลบซ่อนและไม่มีใครอยากเห็นหรืออยากให้เห็น อาคารสูงแห่งนี้ไม่ต่างอะไรกับอาคารสูงอีกหลายร้อยหลายพันแห่งที่นี่ แต่เมื่อเข้าไปข้างในและต้องขึ้นไปข้างบน ตึกสูงเกือบ 20 ชั้นนี้ไม่มีลิฟต์ เราต้องไต่บันไดที่ทั้งแคบ ชัน มืด และแทบไม่มีอากาศหายใจขึ้นไปจนถึงยอดตึกบนดาดฟ้านี้ไม่มีการจัดสวน ไม่มีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ ไม่มีสระว่ายน้ำ ไม่มีสวนผักคนเมือง แต่มีบ้าน และอาจจะดูไกลจากคำว่าบ้านของหลายๆคน ถ้าคำจำกัดความคำว่าบ้านคือสถานที่สำหรับพักอาศัย นี่คือห้องที่คนอยู่จริงๆ มีพื้นที่แค่วางเตียงเล็กๆแล้วก็นอน ขยับตัวแทบไม่ได้เลยนะ แล้วก็จะให้ดูห้องน้ำกับครัว โถส้วมที่อยู่ชิดกับพื้นที่ครัวที่เอาไว้ทำกับข้าว การทำซอกเล็กๆที่รกเรื้อให้พออยู่ได้กับที่นอนหมอนมุ้ง เจ้าของบ้านหลังนี้เป็นหญิงวัยกลางคน เธออยู่ที่นี่เพียงลำพัง
咪就係行下樓梯又漏水咯，有時
漏水啊，行
又熱啊，
樓梯啊，
好多蚊啊！
好多蚊，
我哋呢度，嗯，
係咯係咯，
冇辦法㗎啦，香港。
但係冇辦法，嗯，
你係親戚嗰度住住一晚又冇兩晚係嘛？
係咯係咯，冇得淨係喺投靠親戚㗎嘛，係咯係。
冇得俾你住啊嘛。係啊，冇。
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าบ้านบนหลังคาตึก บางคนเรียกว่าสลัมลอยฟ้า ทางเลือกหนึ่งในการอยู่อาศัยของคนรายได้น้อย ในเมืองที่ค่าเช่าพื้นที่สูงลิบลิ่ว บนหลังคาตึกที่ดิฉันอยู่ขณะนี้มี 10 ครอบครัวอยู่นะคะ แบ่งเป็นห้องเล็กๆ ห้องหนึ่งเนี่ยสักประมาณไม่กี่ตารางฟุต วางเตียงใหญ่ๆได้1เตียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูสภาพนิดหนึ่ง ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าการอยู่บนหลังคาตึกเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แล้วตอนนี้รัฐบาลฮ่องกงได้พยายามที่จะไล่คนตรงนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นห้องร้างห้องว่างเปล่านะคะ เพราะว่าบางครอบครัวย้ายหนีออกไปแล้ว บางครอบครัวยังคงอยู่ต่อ แม้จะผิดกฎหมายและอันตรายจากลมฝนและพายุเพราะไม่มีทางเลือก ครอบครัวของลอฟุกเป็นครอบครัวแรกๆที่มาอยู่ที่หลังคาตึกนี้ เธอบอกว่าจะไม่ยอมย้ายออกจากบ้านที่อยู่มาถึง 11 ปีอย่างแน่นอน ถึงแม้จะมีโอกาสได้รับโควต้าบ้านจัดสรรของรัฐบาลที่อาจจะมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า ห้องที่มีความกว้างเพียงไม่กี่ตารางฟุต เป็นที่หลบร้อนหลบหนาวของคน 6 ชีวิต นี่คือบ้านหนึ่งหลังนะคะ ถ้าเราเข้ามาแล้วก็อยากจะรู้ว่าบ้านกว้างขนาดไหน ลองก้าวดูนะคะ 1 2 3 พื้นที่เล็กๆขนาดนี้ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ ห้องน้ำนะคะ จะอยู่ติดกับครัวแบบนี้ นี่คือห้องน้ำนี่คือครัว
間屋仔
上面有一層，
係啦，There's one on top.
呢度就食飯啦，上面瞓覺。
Here is the dining room, and then upstairs is the bedroom, sleeping places for the six people.
So it's the same size, I guess.
Yeah, really about the same size.
Same size and then sleeping with six people.
Yeah.
แม้ว่าตัวเลข GDP ของฮ่องกงจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ช่องว่างระหว่างคนร่ำรวยและคนยากจนก็ห่างออกจากกันเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก เป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และยังเป็นเมืองที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์แพงที่สุดในโลกอีกด้วย มีคนจนอย่างเป็นทางการที่ใช้ชีวิตใต้เส้นความยากจนอยู่ถึง20%หรือประมาณ 1,200,000 คน และผู้คนในฮ่องกงอย่างน้อย 170,000 คน ใช้ชีวิตอยู่ภายในที่อยู่อาศัยลักษณะนี้ บ้านอีกแบบที่คนจนในฮ่องกงต้องอยู่กันคือแฟลตแบ่งให้เช่า มาถึงแล้วนะคะ เขาเรียกเป็น subdivided flat หรือว่า แฟลตที่เคยเป็นห้องใหญ่ๆ แล้วก็มาแบ่งเล็กๆๆๆๆให้อยู่กันหลายๆ คนหลายๆ ครอบครัว โดยเฉลี่ยแล้วแฟลต1ยูนิตจะถูกแบ่งออกประมาณ 4-5 ส่วน เมื่อแบ่งแล้วจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ในราวไม่เกิน 10 ตารางเมตรสำหรับพักอาศัยต่อหนึ่งครอบครัว นี่ไม่อาจเรียกได้ว่าห้องได้อย่างเต็มปาก คนฮ่องกงจึงพากันเรียกที่พักอาศัยลักษณะนี้ว่ากล่องให้เช่าแทน พื้นที่เล็ก คับแคบ และไม่มีความเป็นส่วนตัวคือปัญหา แต่ที่มากกว่านั้นคือการขาดแคลนสิ่งที่เป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานสำคัญที่สุดที่สิ่งมีชีวิตควรได้รับ นั่นคืออากาศสำหรับหายใจ ห้องเล็กๆ สี่เหลี่ยมแค่นี้นะคะ น่าจะไม่กี่ตารางฟุตอยู่กัน3คน พ่อแม่ลูก ลูกชายต้องนอนข้างบนอายุ 17 แล้วนะคะ แล้วก็สูง เพราะฉะนั้นต้องนอนขดตัว แต่ว่าที่แย่ที่สุดก็คือว่าไม่มีอากาศหายใจ ไม่มีหน้าต่าง ไม่เห็นแสงอาทิตย์ไม่เห็นอะไรเลย ดิฉันไม่อยู่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมง เริ่มหายใจไม่ออก
點解有環境影係環境影響？我以前都冇咩，嚟呢度住咗之後就病多啦。
嗯嗯嗯嗯。
ห้องกล่องนี้เป็นการต่อเติมโดยเจ้าของที่หวังค่าเช่าเพิ่มจึงไม่มีหน้าต่าง กระจกที่พอให้แสงเข้าได้บ้างต้องปิดไว้เพราะชนกับกล่องของเพื่อนบ้านเจ้าของห้องเหว่งหลินบอกกับเราว่าเธอไม่เคยมีโอกาสตื่นมาพร้อมกับแสงแดดในยามเช้าเลย บ้านบนยอดตึกนั้นทั้งผิดกฎหมายและอันตรายส่วนบ้านคับแคบในห้องเช่าก็แออัดและไร้แสงเดือนแสงตะวัน แต่ที่อยู่อาศัยที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของผู้คนที่สุดคือที่อยู่อาศัยแบบที่เรียกว่ากรงให้เช่า กรงให้เช่าเริ่มมีมาตั้งแต่ประมาณปี 1950 ถึงปี 1960 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประชากรกำลังเพิ่มขึ้นจากการอพยพของแรงงานจากจีนแผ่นดินใหญ่ ในช่วงจุดสูงสุดมีตึกที่แบ่งเป็นกรงให้เช่าอยู่ประมาณ 500-600 แห่ง สภาพที่มนุษย์ต้องอยู่ในกรงที่เรียงซ้อนตั้งเป็นชั้นๆทำให้รัฐบาลเข้มงวดและห้ามการจัดสรรพื้นที่ในลักษณะนี้ โซโก้ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานเรื่องที่อยู่อาศัยของคนจนในฮ่องกงมีการจัดนิทรรศการแสดงภาพบางส่วนของคนที่ต้องอยู่ในกรงให้เช่าตอกย้ำว่ามนุษย์ที่อาศัยในกรงยังคงมีอยู่ในสังคมฮ่องกง หลังรัฐบาลเข้มงวดห้ามไม่ให้มีการเช่าที่อยู่อาศัยแบบกรงสิ่งที่เข้ามาแทนที่กรงคือบ้านโลงศพ และนี่ ยิ่งได้เห็นยิ่งรู้สึก น่าเห็นใจคนที่อยู่แบบนี้นะคะนี่เป็นลักษณะของที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าโลงศพ ยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าคนต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไม่มีหน้าต่าง ที่เรียกโลงศพเพราะว่า มีปิดทั้งสี่ด้านเหมือนกับคนที่เสียชีวิตแล้ว ห้องที่มีความกว้างประมาณ 20 ตารางเมตรนี้มีกล่องสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายโลงศพวางซ้อนกันอยู่ประมาณ 14 กล่อง แต่ละกล่องคือที่อยู่อาศัยของมนุษย์หนึ่งคน มันถูกใช้เป็นที่นอนและเก็บของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าข้าวของหรือภาพถ่ายของครอบครัว พื้นที่ที่คับแคบทำให้บางคนต้องนอนคุดคู้ไม่มีหน้าต่างแสงแดดและอากาศถ่ายเท
我之前都係住劏房，
即係住嗰啲有自己廁所、廚房嗰啲。
冇，都係呢啲。
床位啊？
係啊，
一直住床位住咗幾多年啦？
喺阿包嗰度，我淨係住床位住咗4、5年啦。
再之前呢？
再之前我喺新界裏邊住村屋嘅。
การที่เราจะเข้าไปดูสภาพความเป็นอยู่หรือเก็บภาพของบ้านโลงศพเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแม้จะมีอยู่จริงแต่ก็เป็นเสมือนธุรกิจใต้ดินไม่มีใครอยากให้เรื่องราวแพร่ออกไปสู่ภายนอกและไม่มีใครไปแจ้งทางการให้ทราบเพราะเป็นผลประโยชน์ร่วมกันทั้งผู้ให้เช่าที่ต้องการเงินกับผู้เช่าที่ต้องการที่พักแต่บางคนก็ไม่กลัวที่จะเปิดเผย
唔會，梗係落街啦，落街啦。朝頭早啊8點零鐘落街食早餐啦。
啊，食早餐嚟喺公園兜個兩個鐘啊，又翻返嚟，翻返嚟就吸翻啲氣，
嗯嗯，吸下氧氣。
吸氧氣，跟我差唔多中午飯時間差唔多啦，就落翻嚟食晏晝飯啦嚇，
嗯，
食晏晝飯咁啊，公園兜下冷啊，咁啊坐下咁樣，
你都係去公園多，你好少去商場咁係嘛？
多咁多，唔會，商場啲冷氣
太勁。
太勁，啊公園翻嚟，公園有自然嘅風啊，自然風
嗯嗯，
反而仲舒服，
仲舒服啲。
係啦，
嗯，咁夜晚就翻返嚟就
啊，
瞓覺咯，係嘛？休息。
啱四五點鐘啊，咁啊食啲嘢咁啊食埋飯啊，咁翻嚟，
嗯。
咁啊。
โรงให้เช่าแบบนี้ได้รับความนิยมสูงและกำลังมีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย คนโสดและคนชรา ความต้องการที่สูงนี่เองที่ทำให้ราคาต่อตารางเมตรของบ้านโลงศพในบางครั้ง สูงกว่าราคาเช่าต่อตารางเมตรของอพาร์ตเมนต์ที่หรูหราบางแห่ง สนนราคาค่าเช่าบ้านโลงศพที่เราไปเห็นอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนต่อโลง ไม่ว่าจะอยู่ในกรง ในโลง หรือในกล่อง ชาวฮ่องกงที่ยากไร้จำเป็นต้องยึดถือมันเป็นบ้านต่อไป สาเหตุหลักมาจากการเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพ คนเหล่านี้ล้วนทำงานในเมือง บางคนต้องทำงานถึง 12 ชั่วโมงต่อวัน การมีที่พักอาศัยที่ไม่ต้องเดินทางไปกลับจะเอื้อต่อการทำงานได้มาก
You can see these flats are vacant.
Okay, that is vacant.
Why? Vacant. Why? Because they are undergoing renewal projects. But the government take down these grassroots housing. What they are building is those high rises, Long Hand Place, something like this. The Long Hand Place before is these grassroots housing. They build something that is not affordable for the grassroots.
So you mean
So the land must be not enough. This is not because the land is really not enough. In Hong Kong, there are much land. There are many vacant flats. Vacant luxurious flats are everywhere in Sham Shui Po, in Mong Kok, in Kwun Tong, everywhere. But they are vacant. Why? The people take it as a property to invest, to make money, but not for the basic need of people.
ประชากร 7 ล้านคนที่แออัดยัดเยียดการอยู่ในพื้นที่ 1,096 ตารางกิโลเมตร ทำให้ฮ่องกงเป็นหนึ่งในเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยที่หนาแน่นที่สุดในโลก ด้วยอัตราความหนาแน่นเฉลี่ย 6,936 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตร คนที่นี่กว่า50%อาศัยอยู่ในบ้านการเคหะที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาด อย่างไรก็ตามที่อยู่อาศัยที่รัฐบาลจัดสรรก็ไม่สามารถได้มาง่ายๆ นอกเหนือจากต้องมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนแล้ว ความต้องการที่อยู่อาศัยสูงทำให้บางคนต้องรอคิว 7-8 ปี
If she is qualified, then she will be issued a blue card.
But she hasn't got the blue card yet.
一
Yeah,
3年。
that means she doesn't know if she is qualified or not. Because the government also did not tell her that she's not qualified.
When did she apply?
2013. 3 years ago.
So 3 years already and no news from the government.
Yeah. Yes.
สัดส่วนของคนยากจนในฮ่องกงเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 11.9 ในปี 1986 เป็นร้อยละ 20.1 ในปี 2006 ฮ่องกงมีผู้ใช้แรงงานมากกว่า 1 ล้านคน ซึ่งเคยมีงานดีๆทำในโรงงาน แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจจากภาคอุตสาหกรรมสู่ภาคบริการทำให้คนเหล่านี้ตกงาน แรงงานกลุ่มนี้ส่วนมากมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งมักไม่ได้รับสิทธิทางด้านสังคมสงเคราะห์และสิทธิการให้เช่าบ้านการเคหะ เนื่องจากกฎหมายที่เริ่มมีผลบังคับใช้ในปี 2004 ได้กำหนดให้แรงงานอพยพต้องอยู่ในฮ่องกงอย่างน้อยเป็นเวลา 7 ปี จึงจะได้รับสิทธิดังกล่าว รัฐบาลฮ่องกงยอมรับว่ามีคนมากกว่า 220,000 คนที่รอคิวเข้าพักในบ้านของทางรัฐบาล ไม่เฉพาะขั้นตอนที่ยุ่งยากและกินเวลานานเท่านั้น กฎเกณฑ์ของรัฐบาลที่ให้สิทธิ์คนมีครอบครัวก่อนทำให้คนบางกลุ่มหมดโอกาสในการเข้าถึงบ้านจัดสรรของรัฐบาล นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในบ้านกรงหรือบ้านโลงศพ เราจะเห็นคนวัยกลางคนและคนสูงอายุมากกว่า เพราะคนกลุ่มนี้ไม่เหลือทางเลือกอื่น นอกจากการหาเช่าที่พักที่ถูกที่สุดจากผู้ให้เช่าเอกชน ความแออัดยัดเยียดในเมืองทำให้คนกลุ่มหนึ่งเริ่มคิดกลับไปสู่รากเหง้าเดิมหนึ่งของฮ่องกง นั่นคือการเกษตร มีคนไม่มากที่รู้ว่าเมืองทันสมัยอย่างฮ่องกง ส่วนหนึ่งเคยเป็นพื้นที่ทำเกษตรมาก่อน ก่อนที่มันจะถูกเปลี่ยนโฉมหน้า เนื่องจากการเข้าครอบครองของอังกฤษ ซึ่งผลักดันให้ฮ่องกงกลายเป็นเมืองท่าทางการค้าระดับโลกในที่สุด อลัน อดีตพนักงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของฮ่องกงร่วมกับเพื่อนๆ พยายามนำเอาการเกษตรกลับคืนมาโดยเฉพาะการทำนาข้าว หลังจากลงแรงไป 4 ปี นี่คือผลที่ได้ ผืนนาแปลงใหญ่ที่สุดของฮ่องกง
Everybody said it's crazy, but we don't think so. It's because this is a great piece of land that we would like to see if we can bring agriculture back in Hong Kong like what we have half a century or a century ago.
แปลงนาผืนใหญ่ซึ่งถือเป็นของแปลกในฮ่องกงอยู่ที่เกาะลันเทา เกาะใหญ่ที่สุดในจำนวนหมู่เกาะที่ประกอบรวมกันเป็นเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เกาะแห่งนี้เคยเป็นพื้นที่เกษตรสำคัญของฮ่องกง แต่มันถูกทิ้งให้ร้าง หลังจากคนอพยพเข้าไปทำงานในเมืองกันหมด
So 50 years ago, imagine you close your eyes and actually there's a lot of farmers around here.
Right. At least 10 or 20 families, and then they work in here in the morning or at one time, and
And now it's gone.
it's gone. It's gone. It's not.
But now we have you.
Huh? We have me. I want to have more, <laughs> more of me. <laughs>
So you start to bring back life and agriculture around here.
In here. Yeah, that's what we call. We try to rehabilitate the village. We do farming activities, and then we want more people to come back and do the same thing or some other things, whatever.
You think people will coming back?
We try, but I can see that they started to have some feeling about the place and some imaginations. So maybe one day they will decide that they will come back and do something. I don't know. More people starting to come back again and again to look at the place. So this is a good sign. This is a good sign.
Where do you learn from in order to all this, growing rice and doing farming?
Okay. Everywhere. <laughs> One thing is that we have a couple of the older farmers in their 60s, but they haven't been a farmers for the past 20 or 30 years. They work on their memory when they are young, when they are kids, that they are doing farming back then. Start with that. So 40 years.
So he's the one who keep all the knowledge.
Yeah.
我唔係你哋俾嘅呢個，
佢好謙虛啊，yes.
Yeah.
<laughs> Is that not really? <laughs>
即係你俾機會我哋玩啫，咁。
So
You guys give me the opportunity, and so this is Chinese stories like this. But in fact, most of the knowledge are from again.
ข้าวที่ปลูกในนาแห่งนี้เป็นข้าวหอมสายพันธุ์เดียวกันกับข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เคยปลูกทางใต้ของประเทศจีน การปลูกข้าวบริเวณนี้ทำได้2 ครั้งต่อปี และข้าวที่ผลิตจากที่นี่เพียงพอที่จะเอาไปขายได้แล้ว
When we first came here to start our refarming, people will ask, when are you going to build a house? And they don't expect us to really do farming in here. And after 2 years, when they constantly seeing us transporting produce out, they start asking, hey guys, what are you growing? <laughs> <laughs> People start to have a different thinking mentality about what land can be used for, and this is very, very, to me, is very amazing, and people start to change.
ความพยายามในการนำผืนนาซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพดั้งเดิมกลับคืนมาดึงให้คนหนุ่มสาวบางคนที่มีโอกาสทำงานในเมืองกลับมาอยู่ที่นี่ได้
No, it's very easy to become a farmer, but most of them, they don't want to be a farmer. So it's very hard to do because it's hot in summer and cold in winter, and you always work in the outside, no air conditioners, and <laughs> it's hard to do.
But it give you freedom.
Yes, but something money is more important in Hong Kong.
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคนฮ่องกงเริ่มหันมาสนใจการทำเกษตรมากขึ้นถึงแม้จะเป็นการทำบนพื้นที่เล็กๆที่จำกัดจำเขี่ยก็ตาม อลันบอกว่าเมื่อเริ่มคิดทำนาเขาใช้เวลาเกลี้ยกล่อมเจ้าของที่อยู่นานเพื่อขอเช่าที่ สิ่งที่กังวลใจในขณะนี้คือผืนนาแห่งนี้จะอยู่ได้นานเท่าใดท่ามกลางกระแสพัฒนาที่ดินที่มุ่งไปที่การสร้างตึกและอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้า ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีศักยภาพที่พอจะดิ้นรนออกมาใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ อีกหลายล้านชีวิตยังคงต้องเบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่ในเมืองต่อไป ตามท้องถนนของฮ่องกงพลุกพล่านไปด้วยผู้คนทั้งยามกลางวันและกลางคืน นักท่องเที่ยวหรือคนผ่านทางบางคนเคยตั้งข้อสังเกตว่าราตรีของเกาะฮ่องกงนั้นมากไปด้วยสีสันและความคึกคักของผู้คน แต่ในหลายๆ ครั้งการที่คนฮ่องกงชอบออกมาอยู่นอกบ้านยามค่ำคืนไม่มีอะไรมากไปกว่าการออกมาหาพื้นที่ที่หายใจได้โล่งขึ้น พื้นที่ที่มีโอกาสได้สัมผัสอากาศและเห็นแสงเดือนแสงดาวบ้าง คนเหล่านี้จะกลับเข้าบ้านก็ต่อเมื่อถึงเวลานอนจริงๆและสำหรับบางคนการได้นอนข้างถนนยังเป็นความโปร่งโล่งสบายมากกว่าด้วยซ้ำไป เราเกือบไม่กล้าถามถึงความหวังและความใฝ่ฝันในชีวิตของพวกเขา
冇乜要求咯，即係希望政府咧，係嘛？嗱，我年紀我都唔細啦，而家都去到50
其實你好後生啫，
個啦，係嘛
<laughs> 我覺得你望落真係好後生。
嚇？後生女，50幾50，今年51歲啦。
唔死啊！
嗯，係啦，所以希望政府冇咩嘢嘅安排間住屋係嘛，咁啊安安穩穩咁就
嗯，安穩最緊要穩定係咪？
哦係啦，穩定，
即係開支唔好咁大好過啦。
咁就滿足啦，係啦。
嗯，
咁你政府你起碼都平啲啊嘛，係嘛？
平啲係啊係
啲公屋係嘛，
係啦係，
咁咪承受得起咯。
公屋。
我有個廚房，有個房間就算，有個廳仔，係啊，我覺得好好隨便噶啦，係啊。咁咪一個人你想住幾大香港？
你都好知足嗰啲。
梗係我有一個個有個人空間啦，而家我
有個人空間，
係啊，而家我空間個人私人空間都冇嘛，
冇私人空間。
冇私人空間。而家細蚊仔又大啦，細蚊仔應該有空間，
嗯，
一啲環境都新鮮空氣都聞唔到啊，你知道
冇空氣係咯，清新空氣又冇。
冇空氣，冇
嗯
都有價，呢個頭房地點解冇價？
嗯嗯嗯嗯，
係咪先？呢個房地都應該有價啦，黃金就百幾個一個
橫州啊，係啊，哇！犀利，喂，有時事啊！
合作係啊。
ความใฝ่ฝันของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ สนามหญ้าสีเขียวและสระว่ายน้ำ แต่เป็นความใฝ่ฝันถึงความจำเป็นพื้นฐานในชีวิตที่มนุษย์ธรรมดาพึงจะมี แต่ถึงกระนั้นแล้วสำหรับบางคน ความฝันเพียงเท่านี้ก็อาจจะเป็นความฝันที่ไม่เคยบรรลุความจริงเลยก็เป็นไปได้